บรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายเวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าเวลานี้ก็ยังจะไม่อธิบายเรื่องการปฏิบัติพระกรรมฐานจะขอนำบุคคลตัวอย่างที่ท่านปฏิบัติพระกรรมฐานมาแล้วโดวยดี เพียงศึกษาพเพียงเล็กน้อยแล้วก็ไปปฏิบัติด้วตนเองในป่าภายในไม่ช้าก็ได้บรรลุสรหันปริสมิทายาน <c oughs> มีฤทธิ์มากสามารถกริมิตอะไรต่ออะไรก็ได้ตามความประสงค์สำหรับเรื่องนี้ปรากฏมีมาในพระธรรมบทคุตตานิกาย ว่ามีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าทรงเสด็จประทับยับยาวงสําราญอิติยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในขณะนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปราบรพรว,วัตตเทระผู้อยู่ในป่าไม้สแก แต่ความจริงป่าณน,นี้ในที่บางแห่งเรียกว่าป่าไม้ตะเคียนบ้างเรียกว่าป่าไม้สแกร์บ้างและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงจริงได้ทรงตรัสพระพุทธภาษิตว่าขาเมวาอย่างนี้เป็นต้นสำหรับ,บเรื่องนี้ความมียอู่ว่าท่านระสาริบุตรความจริงระสารีบุนี่ท่านชื่อว่าอุปติสสะ เป็นบุตรทางนางสารีเวลาที่บวชเข้ามาเป็นพระในพระพุทธศาสนาทะเลกว่าสาบุตรเป็นพระโมกัลาก็เหมอนกันพระโมกัลานี่ท่ันชื่อว่าอุป,ปติสสะแต่ว่าเป็นลูกข้างนางโมกคันลีเวลาบวชเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าโมกลลา ว่าในเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อท่านระสารีบุตรซึ่งเป็นลูกชายคนโตของนางสารีรามได้สละทรัพย์แปดสิบกุถึงแปสิบเจ็โกดบทแล้วหมายความว่าตากว่าท่านไม่บุที่มีโอกาสปกครองทรัพย์สินที่มีค,ค่าถึงแปดสิบเจ็ดโกดกันแล้วบทแล้วได้เป็นพระหรหรโดยฟังคำแนะนำของพระอสัสสชิ เียงย่อๆให้เบื้องต้นว่าเยธรรมาเหตุปัปภวาติสังเหตุตรงตถาคตโยนิโรโทจะเอวังมหาสมนโนเึง่แปลไปเจความว่าทำใดเกิดแต่เหตุระพุทธเจ้าสุนตัดเหตุของธรรมนั้นและความดับของธรรมนั้นสมเด็จมหาสมณะตรัสอย่างนี้ นี่ท่านฟังในความย่ยอๆเพียงเท่านี้แล้วก็นําไปคิดในที่สุดก็ได้สําเร็จประโสดาปฏิผลในขณะนั้นหลังจากนั้นได้ชนพระโมคคัลลานะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า <c oughs> รอมร้วยบริวารละห้าร้อยคนองสมเร็จพระทศพลทรงสแสดงพระธรรมเทศนาโปรดจบปรากฏว่าบริวารห้าร้อยคนเป็นอรหันต์หมด เหลือแต่พระโมกัลานราประสาริบุตรพระโมกัลาาไปนั่งทาความเพียรอยู่ในชองเขาใช้เวลาเจ็ดวันก็ได้บรรลุอรหัตผลประสาริบุตรจำอเนกความทาเทศนั่นแหละไม่ได้ฟังซ้ําบำเพ็ญความเพียรอยู่สิบห้าวันก็สมเร็จอรหัตผล มี่ปฏิเวทาสำหรับท่านที่ปฏิบัติมาอย่างนี้ขอบรรดาท่านพโยคาวจรทลายและผิสศรสมัมธาเนรทั้งหมดฟังแล้วก็จงจำเอาเป็นตัวอย่างเข้าเราฟังกันวันละสามสี่ครั้งฟังกันทุกวันได้อะไรบ้างนี่ท่านฟังหนเดียวแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจึงเกิดผลควรเยาอย่างท่าน นี่มาทำท่านบวชแล้วท่านก็ชักชวนน้องสาวสามคนคือนางจาราหนึ่งนางอุปจาราหนึ่งนางศรีสุปจาราหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นพระรหันต์หมดคือบวชแล้วเป็นเถรีเป็นทุตินีและลออชายสองท่านคือนายจุนทะนหนึ่งนายอุปเสนะหนึ่ง ท้าสองท่านมีบทแล้วก็เป็นอรหันต์เหมือนกันรวมความว่านางสารีนี่มีบทอยู่เจ็ดคนคือเป็นลูกผู้ชายทีสี่ลูกผู้ชายที้สี่ผู้หญิงสามแล้วก็ยังเหลือคนเล็กอีกคนหนึ่งชื่อว่าเลวัตตามบบาลีท่านเรียกวเลวัตตะกุมารเหลือคนเดียว ยานั้นเลือนนั่นเลยว่าตกุม,มารเหลยยิ้มาคนเดียวในเวลานั้นสําหรับมารดาคือนางสาลีพระมณีท่านแม่นี่ความจริงท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นพรามท่านไม่ยอมเคารพรับถือพระพุทธศาสนาท่านทันน้งนีลูกหญิงลูกชายก็ไปอลาหันหมดทั้งเจ็ดทัานอัศหกท่านด้วยกัน แต่ท่านแม่ก็ยังไม่เคยเคารพพระผู้ธเจ้าไม่เคยเคารพพระธรรมไม่เคยเคารพพระสงฆ์นอกจากนั้นก็ยังประกาศตนเป็นศัตรูกับพระพุทธศาสนาต่อมาจึงเล่รื่องว,ว่าเวลานี้อุปติสะลูกชายของเราเออกบวชแล้วพาน้องสาวอีกสามน้องชายหนึ่งให้ขอโทษน้องชายสองรวมเป็นหกท่านนตัวท่านไปบวชหมด เหลือแต่ลูกชายคนเล็กของเราคนเดียวเท่านั้นเวลานี้อายุได้เจ็ดปี <les _ S 1> ถ้าคืนปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เช้าอุปติสะลูกของเราที่ละรั์ประมาณเท่านี้แล้วอบบวก็จะมาชักชวนให้ลูกชายคนเล็กไปบวชอีกเหมือนก็ชวนน้องสาวสามคนน้องชายหนึ่งคนไปบวชฉะนั้นเรวัดคนนี้ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็ก ก่อนที่อุปปิสสะพี่ชายใหญ่จะมาชักชวนเราจะต้องผูกมัดให้เธออยู่กับบ้านโดยกามคุณเพื่อจะได้ปกครองทรัพย์สินมีประมาณ87โกดนี้ให้คงอยู่เป็นการรักษาตระกูลมาหาเศรษฐีเข้าไว้ได้วยความจริงท่้นกล่าวตามทราบาลีว่าแม้ในขณะนั้นรัการีบุตรก็มีความห่วงใหญ่ ในน้องชายคนเล็กเหมือนกันคิดว่ายังไงยังไงก็ดีน้องชายคนเล็กนี่ก็ต้องบวช <c oughs> ้วยการบวชสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้รับพรจากพระเจ้าสุโธธนะมหาราชพระราชบิดา <c oughs> เรื่องโดยที่พระราหุนบวชเป็นเหตุให้พระญาติเสียใจเพ <c oughs> าว่าไม่มีใครสืบสกุกูในราชสมบัติ ยินขอพรว่าถ้าใครจะบวชในพระพุทธศาสนาขอบิดามารดาและผู้ปกครองอนุญาตสียก่อนถ้าบิดามารดาหรือผู้ปกครองอยังไม่อนุญาตขอองสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจงย่าให้บชพระพุทธเจ้าก็ทรงรับพรยะนั้นพราสารีบรมีความห่วงใยในน้องชายของท่านจึงไปสั่งกับพระ ที่มีอยู่ที่บ้านใกล้วัดใกล้บ้านของท่านเมื่อกว่านี่คุณถ้าเรวัดน้องชายของเราเประสงค์จะบวชแล้วแล้วก็ขอท่านจงให้เธอบวชได้ทันทีท่านนี้เพราะว่ามารดาของเราเป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็ถือว่าเป็นพี่เป็นผู้ปกครอง ดังนั้นเมื่อใดวัดมาขอการบวชเมร่จงให้บวชได้ทันทีโดยไม่ต้องรอมารดาของเราทีนี้นสำหรับฝ่ายพระมารดาท่านมารดาน่ไม่ใช่พระมารดาพระมารดาก็ได้เรียกมารดาของพระเรีมารดาคำประสารีบุตรซึ่งในนามนาสารีพระมณีก็มีความประสงค์จะฝูกมัดตรวัตคุมารผู้มีอายุในเพียงเจ็ดปี ด้เครื่องผูกคือการมีคู่ครองเสียนางจึงได้จัดการมั่นเด็กหญิงในตระกูลที่มีชาติเสมอกันคือเป็นมาหาเศรษฐีเสมอกันมั่นเสร็จแล้วก็กำหนดวันแต่งงานเมื่อถึงวันแต่งงานก็ตกแต่งร่างกายลูกชายสิริวัดเพศสวยสดงดงามเป็นพิเศษแล้วก็พาไปสู่เรือนของหญิง เวลาไปก็ไปพร้อมริบริวารเป็นอันมากขาบวนแห่เนี่ยแห่ขันมากกันรอก,กันเต็มที่จะเมาด้หรือไม่เมาก็ไม่ทราบบาลีไม่บอกแล้ว่าเวลานี้เวลาก็แห่ขันมากไปเนี่ยเขาต้องเมากันด้วยความจริงถ้าไม่เมาเล้าก็ต้องไปเมารักสำหรับวันนั้นท่านพระแม่แม่ผัวกับแม่ยายพ่อตาก็คงจะเมาในรัก ปรารถนาอยากให้ลูกเมีอายุเจ็ดปีแต่งงานกันแม่จัดว่าเป็นเจ้าเบ่าวพิเศษจริงๆในระดับนในระหว่างที่เข้าไปถึงบ้านจัดการแต่งงานกันแล้วยังไม่แล้วสินะเริ่มทำพิธีแต่งงานพิธีของพราหมณ์เขาก็ไม่มีพระเมื่อบรรดาผู้ญาติจังสองฝ่ายที่เข้ามาร่วมการประชุมในการมงคลใหญ่ พวกยากเขาก็ให้ทั้งสองคนจุ่มมือลงในถาดน้ำแล้ว,วก็กล่าวมงคลคำคำมงคลหลายอย่างหลายประการตามแต่จะพูดเพื่อให้พรพก็ให้พรดีกว่าก็ให้พรตามแต่เขาจะพูดจะให้พรยังก็ตามใจอย่างเช่พวกเราให้กันนั่นแหละทั้งนี้ก็วกหวังความจเจริญกันเด็ดชายระจริจริงเรื่องสองจริงกล่าวว่า ขอเจ้าจงเห็นธรรมอัญยายของเจ้าเห็นแล้วพอเจ้าจงเป็นผู้อยู่สิ่งการนานเหมือนยายของเจ้านะนี่ตอนนี้เขาให้พกรกับผู้หญิงเจ้าสาวฟังให้ดีนะขอเจ้าจงเห็นธรรมอันยายของเจ้าเห็นแล้วเจ้าจงอยู่สิ่งการนานเหมือนยายของเจ้าน้าแม่นะ เวลาที่บรรดาพวกญาติทั้นหลายให้พรกับเจ้าสาวสำหรับเรวัตกุม,มารที่อายุเจ็ดขวบเจ็ดปีเจ้าสาวไม่รู้ชื่อไรเจ็ดปีเหมือนกันเจ้าหนุ่มเจ้าสาวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ็ดปีนี่มาอยู่ร่วมกันหน้ากูมันจะสนุกดีนะคนจะวิ่งเอาเถิดกันบ้างเล่นซ่อนหากันบ้างดีไม่ดีก็ถอยทัอาจารย์แตกไปตามๆกัน เพราะว่าแกเป็นเด็กอย่างเล็กนี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องการมารมทั้งหลายในเด็กขนาดนี้มีหรือย,อยังก็ไม่ทราบนี่ก็น่าดูฟังไปแล้วก็ต้องคิดนะว่าผู้ใหญ่ในชอบสร้างทุกข์ให้แกเด็กเสมอครับท่านเรวัคุมานฟังคำที่เขาให้พรกันก็คิดว่าเอนี่มาอะไรแนละ้วนี่นะ เขากล่าวว่าชื่อว่าทําอัญญายนี้เห็นแล้วท่านสงสัยที่ด้ถามบรรดาญาติฝ่ายเจ้าสาวว่าถ้าคุณนะคนไหนเขารับที่เป็นยายของหญิงเจ้าสาวของผมบรรดาญาติก็บอกเขาว่านี่พอคุณคนนี้ยังไงล่ะที่เป็นยายของเจ้าสาวของเธอเนี่ยคุณยายนี่มีอายุร้อยยี่สิบปี มีฟันหลุดมีผมงอกมีหนังเหี่ยวมีตัวตกกะหลังโกงเหมือนกับกลอนเรือนเจ้าเห็นเจ้าไม่เห็นเลยนั่นแหละคนนี้จะเป็นยายคนหญิงเจ้าสาวของเจ้าสำหรวบาพระเรวัตเวลานั้นยังเป็นเด็กนีกว่วันเลวตะกุมาน เรวัตเรวัตกุม,มารน,นะจะเป็นหล่อเรวัตกโดยมาภาษาไทายบางคนจะเรียกว่าเรวัตเรวัตภาษาบาลีเขาเรวัตเรวัตแม่หญิงในพระเรวัตจึงคิดว่าแม่หญิงนี้จะเป็นอย่างนั้นเลยเขารับเขาถามเขาไม่ใช่คิดเด็กชายเรวัตถามญาติผู้ใหญ่ว่าเจ้าสาวของผมนะต่อไปนะ่จาจะแก่อย่างนี้เลยเขารับ จะมีฟันหลุดจะมีผมหงอกจะมีหนังเหี่ยวจะมีนูตัวตกกระละจะมีหลังโกงแบบนี้ไหมไม่ไมรับบรรดาพวกญาติทั้นหลายก็บอกว่าถ้าเขาจะมีอายุอยู่ถึงร้อยี่สิบปีเขาก็จะเป็นอย่างคนยายนี่แหละเมื่อคนที่มีอายุยืนนานเป็นคนมีบุญมากเขาก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้เองท่านผูกฟัง นบรรดาเพื่อนพระวิสุทธิสมณเณรทั้งหลายในบรรดาท่านประโยชาวจรทั้งหลายท่านเรวัตกุมารคิดว่าขึ้นชื่อว่าสรีระย่อมเป็นอย่างนี้จักถึงรดยการให้ไปยอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งชาราความแก่เป็นปัจจัยไม่พะท่านฟังแล้วก็คิดเหมือนกับท่านเรวัตไหม ท่้นคิดว่าคนแก่คนนี้เป็นครูต่อไปเจ้าสาวของเรายังเป็นเด็กรูปร่างกำลันงน่ารักสวยสดงดงามมีความกระปรี้กระเปร่ามีความคึกคันนองเนือนหนังปิ่งปรัง,รงสวยสดงดงามแต่ว่าต่อไปเจ้าสาวของเราจะต้องมีสภาพอย่างนี้มีฟันหลุดมีผมหงอกมีหลังกองมีหนังตกกระ พรอบน่ายความชราเข้ามาครอบงำมีเทพบดีสะท่านคิดอย่างนี้และขอโทษสัรมเรวัตต์ท่านคิดอย่างนี้นี่คิดต่อไปว่าอุปติสฐพี่ชายของเราคงจะเห็นเหตุน,หน,นี้แล้วจึงได้หนีไปฉะนั้นเราก็ควรจะหนีไปบวชซึ่งเช่นเดียวกับพี่ชายของเราเหมือนกัน อย่าได้หนีให้พ้นไอ้ความชราบา้บาบา้บาบบอเนี่ไอ้การมีบุญการเห็นธรรมหนังตกละฟันลอผมหงอกตะหูฝ้าตาฟางหลังโกงโฮ้ไม่ไหวเลยมีท่านสลัดหัวสลัดหน้าเอือมละอาในใจเมื่อวิธีแต่งงานเสร็จในขณะเดียวกันนี้พระรวัตคิดแล้วเปิด ไม่เอาแล้วถ้าอยู่แล้วไม่แก่กันอย่างนี้ไม่เห็นมันสวยเลยนี่ตอนนี้ก็สวยดีเราสรดแรงหน้าตาก็ดีฐานะก็ดีแต่งตัวก็สวยแต่อยู่ไปอยู่ไปแต่เราอีธาน,นี้แล้วไม่ไหวแล้วขอถวายบังคมลานนี่ได้คิดในใจยิ้งเมื่อเวลาแต่งงานเสร็จมันดาพวกญาก็อุ้มคนทั้งสองนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นรถเทียมไปดิมา คือขึ้นรถหลังเดียวกับคันเดียวกันะบรรดาญาติท้นหลายก็หลีกไปไมายฟ้าก็ปล่อยให้ก็อยู่สองคนก็จุก,ก็จีแต่มัติยาใสรบดาญาท้นหลายฝ่ายชายฝ่ายหญิงก็ขึ้นรถเทียมมาคันอื่นเป็นขบวนยาวเหยียดแต่สําหรับขบวนเจ้าบ่าวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ข้างหลังหลังเขาหน่อยเมื่อขนาที่รถเทียมนี่มาเคลื่อนไปได้หน่อยหนึ่ง ท่านเรวัตโกอ่างเพราะท่านเบื่อท่านอยากจะบวชจะหนีบวชท่านบอกว่านี่ลุงไหยในสารถีทองผมไม่ดีสแล้วมันจะขี้มันปวดอุจาระภาษาภาษาไทยเขาจะปวดท้องขี้อยากไปไหมแต่เห็นอยากก็อย่าพูดนะคำว่าขี้พูดว่าคำอุจาระเลยไปก็แล้วกันอุจาระนั่นมันเป็นภาษาบาลี โมดขวดอุดจาระภาษาไทยเราะวกขีขอท่านยังหยุดก่อนเขาก็หยุดหยุดรถแล้วก็หยุดเกวียน <c oughs> แล้วปล่อยให้ฉันฉันจะลงไปถ่ายท้องท่านทําแบบนี้ท่านจะลงไปนั่งถ่ายท่องเวลาสักนหน่อยหนึ่งที่พุ่มไม้พุ่มหนึ่งคนได้เวลาพอสมควรก็ย่องขึ้นมาขึ้นรถ ก็ขึ้นรถแล้วก็รถเคลื่อนไปอีกหน่อยหนึ่งท่านก็บอกไม่ไหวปวดท้องอีกแล้วขอลวงม่ถ่ายอุจาระาทีเถอะปล่อยทุกข์รถเขาก็หยุดท่านลงไปในหน่อยไปพักช่วยเวลาไปแอ,แอบอยู่เรายิงไม่ได้ถ่ายไม่ได้เทยก็เรียกปวดท้องขี้การเมืองได้ก็กลับมาขึ้นรถกันอีก ต่อมาบรรดาผู้ญาติของเขาคิดว่าเอเรวัตนี่มันถ่ายแท้ๆนี่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขาจริงไม่ได้ให้การรักษาหมายความว่าเขาก็ไม่สงสัยคิดว่าท่านจะหนียังได้ปล่อยเวตาลํำพังมาช่วยอีกขนาดหนึ่งปรากฏว่าท่านเรวัตบอกว่านี่นายสารธีหยุดก่อนเนี่ยฉันจะไปขี่ มันลงจากรถแล้วก็บอกกรัรรดาพวกญาติว่าขอท่านไปสน,นาก่อนแม้แต่รถของเจ้าสาวก็ไม่กันขอให้ไปก่อนตอนนี้ก็เพราะว่าท่านถ่ายแล้วฉันจะค่อยๆเดินตามไปทีหลังบ้านใกล้นี้ประเดี๋ยวก็ถึงเป็นอันว่าท่านพวกนั้นก็เชื่อเมื่อท่านนั้นหลายพวกนั้นเชื่อก็ขับรถ รถเทียมบริมาณเนี่ยไปข้างหน้าจึงคิดว่าประเดี๋ยวท่านเลวัตก็จะตามมาข้างหลังนั่นเองที่สำนักพระฤวัตเมื่อได้ท่ายอย่างนั้นแล้วเห็นว่าบรรดาผู้ญาติทั้งหลายไม่ห่วงจึงเลยเข้าไปวัดวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้วัดแต่ความจริงแผนตอนหลังนี่กล่วัดเต็มทีเข้าไปในสำนักเขาไปสุวมื่ที่วัดนั้นมีพระประมาณสามสิบรูป ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านเข้าไปไหว้เรียนถามว่าท่านรับขอท่านเโปรดสรงคราบบวชให้ผมได้เถิดครับบรรดาพวกพระท่านหลายเหล่านั้นยินงถามว่านี่คุณพวกเมีายุเธอประดับปด้เครื่องอลังการพร้อมแต่งตัวสวยงามแบบนี้นี่พวกเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นพระราชโอรสโอรสของใครหรือว่าเป็นบุทขงอมาร์ตหรือเป็นบทของมหาเศรษฐีนี่เรารู้ไม่ได้พ่อแม่ไม่เราอนุญาตนี้บทให้ไม่ได้สำหรับท่านเลยวัดมุมมานก็บอกว่าพวกท่านไม่รู้จักกับผมหรืคุณรับความจริงบ้านพมอยู่ใกล้นี่เองแต่ว่าท่านเป็นพร,ราน์นี่แม่ไม่มาวัดพระก็ไม่รู้จักวันดาพวกพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บอกว่าฉันไม่รู้จัก ท่านเลว่าจรงบอกว่าผมเป็นน้องชายของท่านอุปติสักครักพราผู้นั้นก็เกิดไม่รู้จักชื่อท่านอุปติสักียอีกว่าเป็นใครเพราะว่าได้ยินข่าวเพียงแต่ว่าเขาเรียก่าสารีบทสารีบทท่านเลยว่าจึงว่าท่านผู้เจริญพี่ชายของผมนะที่ท่านเรียกว่าพระสารีบท ดังนั้นว่าผมบอกกับท่านว่าอุปาติสสะท่านผู้เจริญท่านจริงไม่ทราบหรือไ,ไม่ไม่รู้จักบรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อทราบว่าเธอเป็นน้องชายของพระสารีบุตรเมื่อทราบอย่างนั้นแล้วพระระเรวัดยังบอกว่าอาขอโทษนะพระทั้งหลายนั้นถามว่าเธอเป็นน้องชายของพระสารีบุตรหรือพระเรวัดบอกว่าใช่ขอรับ มันดาพิสุทธิ์ท่านหลายแล้านั้นกล่าวว่าถ้ากรนนั้นมาเถิดพระสารีบุตรท่านผู้เป็นใหญ่พี่ชายของเธออนุญาตเว้นแล้วมาบอกกับฉันไว้ว่าน้องชายชื่อเลวัตถ้าจะมาบวชเมื่อไรก็สั่งให้บวชได้ทันทีนบรรนดาพระท่างหลายที่เครื่องเครื่องอภรรแต่งตัวออกทั้งหมดให้วางไว้ที่สุดส่วนข้างหนึ่ง แล้วเขาบดแล้วจึงได้ส่งจึงได้ส่งข่าวไปแก่พระสารีบทเพราะว่าเวลานี้นี่ยสารีวัดน้องชายของท่านได้บดแล้วจัดการให้เรียบร้อยเลยครับสำหรับพระเถระเมื่อได้ฟังข่าวแล้วจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมทิพแก้วว่าพันเตภะกควาข้าแต่องค์สมเด็จพระพู้มีพระพ่ายเจา้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค้า พิสุทังหลายส่งข่ามาว่าได้ยินว่าพิสุที่อยู่ในป่าได้บวชเรวัดน้องชายของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะขออนุญาตไปเยี่ยมแล้จะกลับมาสมเด็จพระผู้มีพระพ่าคเจ้าก็ไม่ได้ทรงยอมให้ไปด้วยมีพระพุทธดำรัสว่าสารีบุตรจงยับยังอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปเลย โดยการล่วงไปสองสามวันพระสารีบุตรก็กราบทูลองสมเร็จพระพักวันจะไปเยี่ยมน้องชายอีกสมเร็จวระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ยอมให้ไปด้วยดําหัดว่าสารีบุตรจงยับยั้งไปก่อนเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะไปด้วยสำหรับสมณยคิดว่าถ้าเราจะอยู่ในที่นี้ใสบรรดาพวกญาติจะให้คนมาตามเรียกตัวเรากลับ เยีเรียนพระกรรมฐานจนถึงพระอาหารหันต์โดยย่อจากสำนักพิสูจน์นั้นแล้วถือบาทจีวรเที่ยวจาริกปณิปา่าไม้สแกในที่ที่มีประมาณไกลาจากที่นั้นประมาณ30โยชนแล้วก็ในระหว่างสามเดือนนั่นเองภายในภาษานั่นเองท่านก็บ,บรรลุอาหารหันต์พร้อม,มด้วยบริสัมพีทายานมีการที่ท่านได้บรรลุอาหารหันต์ ก็หมายความว่ามีปัจจัยเห็นญาติของผู้หญิงแก่เป็นสําคัญเห็นว่าเขาเป็นคนแก่ในการเรียนอรหันต์ขั้นโดยย่อถึงอรหัตผลการเรียนพระกรรมฐานโดยย่อถึงอรหัตผลก็เคยฟังมาแล้วว่าพิจารณากันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเราจงไม่เมาในขันห้าเสียนี่บรรดาพระทั้งหลายก็รีบสอนเหมือนกัน เพราะไปอย่างนั้นเวลาไม่ทันดีไม่ดีญาติจะมาตามเมื่อท่านรับฟังว่าท่านเธอจงอย่ามัวเมาในขันห้าช่วยรูปเวทนาสัญญาเส้นขารวิญญาณโดยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราเพียงเท่านี้เธอจงคข่ควรตามนี้แล้วต่อไปเธอเมื่อปฏิบัติได้ก็ยองได้บรรลุมรรคผลเทงอรหัตผล อรรดาท่นา,านพุทธศาสนิกชนสำหรับเรื่องพระรวัตฟังแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรหนักธรรมะที่บริวัติฟังพื่ศึกษาเราก็เรียนกันมาแล้วแล้วก็บร,ริวัติเห็นคนแก่เป็นครูจึงได้มีความเบื่อหน่ายไม่ต้องการจะอยู่ในบ้านไม่ต้องการอยู่กับคู่ครองแ้วเข้าบท ท่านแม่เลยวัดมีโอกาสศึกษาธรรมะเพียงนิดเดียวท่านปลีกตัวเข้าไปอยู่ในที่สงัดปฏิบัติจนได้อาราธผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมมิทาย,ยานอันนี้เรื่องนี้ยังไม่จบจะต่อในคืนพวกนี้แต่ฝังว่าบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายคงเจะนึกได้แล้วก็คงเจะนึกออกว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ว่าสำหรับเวลานี้ เรื่องราวก่อนสอนเพื่อกรรมฐา,านก็หมดเวลาแล้วข็บรันดาท่านวโยคาวาจรทั้งหลายจงตั้งใจรับฟังคําแนะนําในเพื่อกรรมฐา,านต่อไปการสอนพระกรรมฐา,านในคืนนี้ก็จะเข้าเรื่องของมาหาสติปัฏฐานสูตรในกายานุปัสนามาหาสติปัฏฐานบทต้นที่เรียกว่านาปานบัต ขอท่านหลายโปรดตั้งใจรับฟังต่อไป